ตอนนี้ผมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม และกำไรที่ได้มาเนี่ยหายเกลี้ยงหมดเลย อันที่จริงเนี่ย EP เนี้ยมันจะอยู่ในซีรีส์อยู่แล้วครับผมแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ไหนๆก็มาแล้วเลยจะมาแชร์บทเรียนให้คุณผู้ชมฟังครับผมว่าเฮ้ยในวันที่ผมแพ้นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมแก้อะไรยังไงไปมาไหนเพราะว่าต่อให้โชว์กำไรไปครับผู้ชม ตอนได้กำไรมันไม่มีปัญหา แต่พอคุณผู้ชมไปเทรดเองเนี่ยปัญหาจริงๆ คือในวันที่คุณผู้ชมแพ้คุณผู้ชมจะกลับมายังไง เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับเทรดอย่างเต่า EP ที่ 4 ครับผมกับหัวข้อในวันที่แพ้เราแก้ยังไงนะครับมาดูยอดขาดทุนกันว่ายอดขาดทุนเป็นไงบ้างผมจากที่ผมปั้นมาเท่านี้ครับผมยอดขาดทุนเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลยครับผมก็จะเห็นครับผมว่ารอบหลังๆเนี่ยมันขาดทุนเยอะสาเหตุที่ขาดทุนเยอะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มซีรีส์ใช่ไหมผมก็เคาะแบบใช้ไม่เต็มโหลดนะครับผู้ชมหมายถึงว่าใช้ risk ใช้ความเสี่ยงไม่เต็มอ่ะมันก็เลยได้แค่นั้น แต่พอเริ่มใช้โหลดเต็ม พอเริ่มใช้โหลดเต็มแบบนี้ ผมจะถอยโหลดไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้โหลดเต็มไปตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลดขนาดลงแบบนี้มันจะทำให้ตอนได้กำไรมามันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนาะเดี๋ยวทวนให้ก็คือโหลดนะครับหรือว่า risk per trade อะไรก็ตามผมทั้งหมดของซีรีส์นี้ครับผมมันจะมีทั้งหมด 400 ดอลลาร์ครับผมก็คือเราจะแพ้รอบละ 20 20 20 20 20 แบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าถ้าเงินก้อนนี้จะหมดผมต้องแพ้ติดต่อกัน 20 รอบ ถ้าระบบดีอ่ะเกิดการแพ้ติดต่อกันน่ะ20 รอบยากมากนะครับและถ้าเกิดว่าเราได้กำไรมาครับผมเราจะเอากำไรนั้นมาเป็นทุนเราครับผมก็คือเราจะเอากำไรที่ได้มาเนี่ยมาเติมเป็นโหลดให้มันครบ 40 เพราะการจะยืนระยะได้นะครับ เราต้องมีสายป่านที่ยาวนานพอนะครับ ซึ่งตั้งแต่ผมเทรดมาครับผม ระบบที่ดีอ่ะไม่เคยแพ้ติดต่อกันถึง 40 รอบหรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมครบ 40 รอบ เราไม่มีวันออกจากตลาดแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปรวบโหลดแล้วมาเทรดเปี้ยงดอกเดียวด้วยกันสำหรับโหลดที่ผมใช้ไปอยู่ตอนนี้ คุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่าตอนนี้โหลด 20 โหลดจะไม่ถูกใช้ อันที่ถูกใช้ก็คือกำไรที่ได้มา มันคืนตลาดไปหมด และตรงนี้ครับผม อีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมต้องทำกับระบบเทรดของตัวเองก็คือ ระบบเทรดนั้นเนี่ยมันแพ้ติดต่อกันนะกี่รอบ และชนะติดต่อกันนะกี่รอบ เวลาแพ้เนี่ยมันกินโหลดไปเท่าไหร่ อย่างเช่นของรอบนี้ใช่ไหมครับผู้ชม มันกินโหลดไป 1 อันครับผม เห็นไหมมันยังไม่ถึง 2 โหลด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าทุนยังอยู่ครบนะครับ การที่เราจะแก้ปัญหาได้ เราต้องรู้ว่าตั้งแต่ต้นวันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนั้นเนี่ยช่วงเช้ากราฟกำลังวิ่งและผมทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ดู engagement ดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชม เตรียมเนื้อหาถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ครับผม และอย่างที่ 2 ที่ผมแหกกฎของเมื่อวานก็คือปกติผมจะเริ่มเทรด London Session ก็คือบ่าย 2 กราฟมันจะวิ่งดีนะครับ และอย่างที่ 3 ถามมาเนี่ยผม pending ดักไว้ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณผู้ชม พอมันมีหลายพอร์ตสลับกันใช่ไหมไซส์ผิดครับ พอออกไซส์ผิดปุ๊บ มันก็ต้อง stop loss 20ไงคุณผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนลากไปกิน stop loss เรียบร้อยครับผม ทีเนี้ยสาเหตุมันเกิดตรงที่ผมเริ่มไม่ปกติครับ กฎอีกหนึ่งอย่างของผมเนี่ยจงอยู่ในตลาดให้น้อยที่สุด ซึ่งเมื่อวานครับคุณผู้ชม ผมอยู่กับกราฟนานเกินไปช่วงบ่ายครับคุณผู้ชม มีจังหวะเข้าอีกรอบ แต่มันก็โดนลากไปอีกรอบ ทีเนี้ยผมก็เลยแบบว่าโอเค ลดการสูญเสียดีกว่า ตั้ง TP หน้าไม้ พอตั้ง TP หน้าไม้เสร็จปุ๊บครับ มันวิ่งถึง TP ตามแผนครับผู้ชม นี่คือจุดเด็ดขาดหรือว่า confirm นะผมว่าเมื่อวานน่ะผมไม่ปกติแหละ ปกติผมจะไม่เทรดแบบนี้ ตรงนี้ครับผมรีวิวกับคุณผู้ชมตามตรงว่าธรรมชาติของจิตนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละ มันจะมีวันที่เราปกติแล้วก็วันที่เราไม่ปกติ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจับจิตให้ได้ครับผมว่าตอนนี้มันเป็นอะไร พอผมจับได้ ผมก็เลยต้องออกจากตลาดครับคุณผู้ชม บทเรียนในวันนี้ก็คือ ผมแพ้เพราะผมไม่100%นะครับ อย่างที่2ครับผมดีแล้วครับที่ไม่ชิบหายเพราะไม้แก้ เพราะอะไรครับผม เพราะว่าการเทรด Forex ถ้าไม้ตายของคุณผู้ชม มันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง อีกครั้งแล้วก็อีกครั้ง อย่าแก้ปัญหาทุกอย่างในวันเดียว แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็ผมรับสภาพไปเลยครับผมว่าจุดเข้าของเรานั้นผิดเรา pending order ดักเอง เราไม่ 100% เองนะครับ ในวันที่แพ้แก้ยังไง เวลาผมแชร์ความรู้เนี่ยก็จะมีคุณผู้ชมบางท่านมาคอมเมนต์ประมาณว่า ก็แค่อย่าอีโก้ มันก็ไม่พังปะ ไอที่ปั้นพอร์ตมาเยอะแล้วกลับไปที่เดิมเนี่ย หรือไม่ก็ใช้ risk per trade อะไรก็ตาม ซึ่งตรงเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านรู้อยู่แล้วว่าอย่าอีโก้ รู้อยู่แล้วว่าอย่าโลภนะครับ แต่บางทีอ่ะถ้าเราแก้ปัญหาแบบตื้นเขินจนเกินไปอ่ะมันแก้ไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมี checklist template นะครับว่าหากมีอาการแบบเนี้ยเราต้องเริ่มออกจากตลาดแล้วครับผมใช้วิธีนี้ประจำและหวังมากๆครับผมว่ามันจะช่วยคุณผู้ชมได้ อย่างที่หนึ่งครับผมอยู่กับกราฟ 100% ห้ามทำอย่างอื่นด้วย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวการดู YouTube ไปด้วย การดูการ์ตูนไปด้วย หรือว่าการทำอย่างอื่นไปด้วย มันกินพลังงาน แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมโดนกินพลังงานไปเยอะๆ ข้อที่2ครับ คุณผู้ชมจะเหนื่อย ลองไปสังเกตตัวเองดีๆครับผมว่าปกติวันไหนได้กำไร คุณผู้ชมจะไม่เหนื่อย จะไม่มีความเหนื่อยเลย คุณผู้ชมจะแบบ fulfill happy ฉันมีความสุขจังเลยที่ได้กำไร ไม่ได้เสียดายอะไรและฉันออกจากตลาดไปกาแฟไปอะไรก็ตามแต่ครับผมแบบว่าใช้ชีวิตอย่าง happy อย่างที่3ครับผมหากเริ่มแพ้ไม้แรก แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเทรดไม้2แล้วรอแผนได้ตรงนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่า แพ้ไม้แรกไปแล้ว คุณผู้ชมอ่ะออกไม้2ไปเข้าท่าเทรด แล้วคุณผู้ชมเริ่มรู้สึกว่าอยากปิดจังเลยว่ะ กลัวไม่ถึง TP ว่ะ กลัวโดน SL ว่ะ กลัวได้ระยะไม่เต็มว่ะ วิ่งไปข้างบนแล้วกลับมาชนหน้าทุนแบบเนี้ย รวมไปถึงยากจังวะ โดนหลอกเยอะจังวะ แบบเนี้ยคือ confirmation อันสุดท้ายครับผมว่าคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ร้อยและคุณผู้ชมไม่ไหวแล้ว ต้องออกแล้วนะครับ ทีนี้ตัวอย่างครับผมว่าเมื่อวานเนี่ยผมใช้วิธีในการออกมาถึงตัวอย่างการแก้ครับผมพอผมจับจิตตัวเองได้นะครับ ผมเดินเข้าครัวครับ ไปล้างแก้วครับ ไปเช็ดซิงค์น้ำครับ ไปกวาดห้องครัวครับผม ไปกวาดบ้านครับผม หน้ารั้วบ้านพังเนี่ยก็ไปซ่อมเขาซะหน่อยครับ แล้วก็ไปดูในห้องน้ำครับผม ไปเก็บขยะรอบบ้านเอ่ยหรือว่าไปขัดห้องน้ำเอ่ยจนกระทั่งผมเห็นว่าฝักบัวเนี่ยมันก็เก่าแล้วนะเนี่ยถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วการทำแบบนี้ครับล้างจานเอ่ยนะครับล้างจานเอ่ยกวาดบ้านเอ่ยแบบเนี้ยทำไปทำไมนะครับสิ่งที่จะสื่อก็คือเวลาคุณผู้ชมมีปัญหาเนี่ยนะครับเราจะเอาตัวเองออกจากกราฟครับผมไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างแรกคือเอาตัวเองนะออกจากกราฟอย่างที่สองเนี่ยการขยับตัวครับรวมไปถึงการออกกำลังกายครับผมก็คือทำอะไรก็ได้ให้เหงื่อออกครับคุณผู้ชมแล้วฮอร์โมนเนี่ยเราจะหลั่งออกมาแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือร่างกายมันจะเผาพลังงานครับพอเผาพลังงานเสร็จปุ๊บอาการที่คุณผู้ชมเจออยู่ตอนนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยอาการอุดอู้ครับมันจะดีขึ้นคุณผู้ชมเคยนั่งเฝ้าหน้าจอนานๆดูหนังนานๆหรือว่าทำอะไรนานๆแบบจ้องจอนานๆไหมครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะอุดอู้การทำแบบนี้มันคือการเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากกราฟพอเราล้างจานตาเราจะอยู่ที่จานพอเรากวาดบ้านเราก็จะดูนู่นนั่นนี่ไปพอเราล้างห้องน้ำพอเราขัดเสร็จไปสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนแบบขัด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 ไปสักพักหนึ่งพอเหงื่อออกโฟกัสอ่ะเราจะอยู่กับการขัดห้องน้ำอย่างน้อยคุณผู้ชมจะลืมกราฟได้นิดนึงนะพอคุณผู้ชมเหงื่อออกอะไรแบบนี้มันจะเริ่มได้สติขึ้นมาครับผมและสิ่งที่จะบอกคุณผู้ชมวันนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามครับผมสิ่งที่ผมกำลังทำเมื่อกี้มันคือจิตวิทยาอีกขั้นหนึ่งก็คือ physical healing เป็นส่วนหนึ่งของระบบเทรดอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับถ้าเกิดว่ายังไม่รู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปว่าได้ความรู้ใหม่ครับผมคนที่เทรดและประสบความสำเร็จทุกคน physical healing เขาดีครับผมไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคุณผู้ชมจะเคยเห็นในตลาด Forex แล้วครับผมว่าจะมีคุณผู้ชมบางท่านที่เขาบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ยถ้ากำไรคืนตลาดหมดก็แค่อย่าโลภปะผิดทางก็คัดปะอย่าอีโก้ปะผมบอกเลยใช้ risk per trade ปะคือไอ้แบบเนี้ยผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมก็ทราบเลยครับผมว่ามันควรจะทำอะไรคือบางคนนะครับผม คนที่เก่งบางคนอ่ะเขาไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะเขาไม่รู้จะช่วยยังไงและเขาไม่รู้ว่านั่นคือปัญหาตัวอย่างเช่นในห้องเรียนของเราใช่ไหมผมจะมีเพื่อนๆที่แบบว่าเกรดแบบ 3.9 ขึ้น 4.00 พอได้เกรด 3.5 แล้วบอกว่าเกรดตกคนประเภทนี้นะครับหรือว่าคนที่เขาแบบช่ำๆคนที่ทำอะไรก็เก่งอะครับผมเขาจะคิดว่าการที่บอกว่าอย่าโลภแล้วก็ไม่โลภได้การที่เขาบอกว่าอย่าอีโก้แล้วก็ไม่อีโก้ได้แบบนี้เขาทำมันเป็นเรื่องปกติเขาก็เลยคิดว่าก็แค่ทำแค่นี้ปะเขาไม่คิดว่านั่นคือปัญหาครับคุณผู้ชมเขาก็เลยไม่สามารถให้คำแนะนำเราได้นี่เป็นเหตุผลกับผมว่าทำไมบางคนถึงบอกว่าก็แค่คอร์ส Forex อะไม่ต้องลงเรียนก็ได้ปะความรู้ใน YouTube ฟรีก็มีปะฉันไปอ่านหนังสือฉันก็เทรดได้เนี่ย3 4 5 ปีมาที่ผ่านมาเนี่ยปี 2 ปี 3 ปี 4 ฉันก็เทรดได้ปกติฉันใช้ Elliott Wave เขาไม่คิดว่าคนอื่นจะมีปัญหาเพราะว่าตัวเองอ่ะไม่เคยมีปัญหาตัวนี้มาก่อนสิ่งที่คนเหล่านี้เป็นก็คือ physical healing เขาอ่ะมันดีคือเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยแล้วก็เขาควบคุมร่างกายได้คุมสติได้คุมอะไรแบบนี้ได้เพราะเขาทำมันทุกวันจนเป็นนิสัยเขาดีอยู่แล้วเขาก็เลยไม่คิดว่าคนอื่นจะมีปัญหาที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านอ่ะบางทีอ่ะเราอ่ะแก้ปัญหาไม่ได้ครับผมก็คือเราไม่เคยรู้ตรงนี้มาก่อนอ่ะเราแก้ปัญหาไม่ได้สิ่งที่ผมกำลังพยายามทำไปออกกำลังกายมันคือการควบคุมกล้ามเนื้อครับผู้ชมไปกวาดบ้านไปตีแบดไปแล้วก็ตามครับผู้ชมขอแค่ให้เดินให้ได้เหงื่อออกอ่ะมันคือการควบคุมกล้ามเนื้อควบคุม physical ของเราอ่ะถ้าทำแบบเนี้ยไปบ่อยๆอ่ะสมองเราอ่ะมันจะดีขึ้นเพราะว่าเราจะฝึกคุมสมองของตัวเองด้วยมันจะทำให้เราแบบรู้ตัวแล้วก็รู้ทันโดยเฉพาะ template ที่ผมให้เช็คเมื่อกี้มันจะทำให้คุณผู้ชมรู้ตัวรู้ทันว่าเนี่ยคือปัญหาที่เราต้องแก้นะครับพอรู้ว่าเนี่ยคือปัญหาที่เราต้องแก้นะกระบวนการมันก็จะเป็นแบบที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับหวังมากๆว่าอาจจะช่วยอะไรคุณผู้ชมได้บ้างสำหรับ EP นี้นะครับพอผมทำแบบนั้นใช่ไหมครับว่าโอเคเหงื่อออกเต็มที่แล้วแบบเตาเผาผลาญไขมันคือเผาไขมันไปหมดแล้วแบบเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผมสดชื่นเต็ม 100% ในจบวันของเมื่อวานผมกลับมาเต็ม 100% เลยครับคุณผู้ชมเมื่อวานเนี้ยโดยที่มันไม่ข้ามคืนแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่รู้ตัวไม่รู้วิธีแก้สิ่งที่คุณผู้ชมจะเป็นก็คือความเหนื่อยความท้อแท้ความไม่มั่นใจความล้าความอะไรก็ตามครับผมมันจะสะสมทีเนี้ยผมยกตัวอย่างครับผมว่าผมในเวอร์ชั่นที่ 100% กับผมที่ไม่ 100% เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเนาะผม loss ครับแต่ผมชนะตัวเองอีกคนข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของผมอ่ะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับคุณผู้ชมคือเมื่อวานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจำที่ผมบอกว่าไม้ที่2อ่ะผม TP หน้าไม้ได้ไหมผมจะมีคนอีกหนึ่งคนที่แบบว่ามันจะชอบโผล่มาตอนที่ผมอารมณ์ไม่ปกติ มันจะแบบว่ามึงใครเนี่ยมึง TP หน้าไม้ทำไมอ่ะปกติกูไม่ได้เทรดแบบเนี้ยมึงใครเนี่ยทำไมมึงเป็น TP หน้าไม้แบบเนี้ยเนี่ยครับผมการที่ผมกลับมาตรงนี้ได้คือผมชนะไอ้คนที่มันมือบอลน่ะได้แล้วกลับมาเป็นผมคนเดิมผม loss แต่ผมชนะตัวเองอีกคนนึงถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมันโผล่มาครับผู้ชมเผลอๆไอ้โหลด5โหลดผมมาเกลี้ยงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะฝืนไปเทรดอีกนะครับอย่างที่2ครับผม ผมเสียโอกาสครับแต่ไม่เสียเงินเพิ่มครับไม่เสียเงินเพิ่มครับอย่างที่3ครับโอกาสมาเรื่อยๆครับผมมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วและระบบเทรดอย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าถ้าเก่งของคุณผู้ชมมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งอีกครั้งและก็อีกครั้งอีก365วันต่อจากเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแล้วก็อันที่4ครับผมผมเก็บระยะคืนได้แน่ๆทีนี้มาดูครับผมว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ heal ตัวเองหรือว่าไม่ heal physical ก่อนแล้วย้อนกลับมาที่สมองเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเป็นก็คือขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับมันจะมีแบบนี้อยู่หัว ไอ้เหี้ย ถ้ากูเข้าแม่งชนะไปแล้วถ้ากูเข้าเนี่ยชนะไปแล้วหรือไม่ก็ ถ้าแก้ไม้อะวันเนี้ยกำไรไปแล้วโห จังหวะที่เข้าแม่งขาดทุน จังหวะที่ไม่ได้เข้าแม่งกำไรว่ะโอ้โห แทนที่จะกำไรเนี่ยเสือกดัน BTP ก่อนนะมันวิ่งขึ้นไปนู่นน่ะเนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าไม่ร้อยเนี่ยเราจะมีอาการนี้ทีเนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ครับผู้ชมโอ้โหถ้าเข้าแม่งชนะไปแล้วถ้าแก้แม่งกำไรไปแล้วจังหวะนี้กำไรไปแล้วว่ะเนี่ยพอคุณผู้ชมไม่เต็มร้อยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าอ่ะ คุณผู้ชมจะรู้สึกเสียดายพอเรารู้สึกเสียดายเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะทำก็คือ รอบที่แล้วกูพลาดใช่ไหมรอบนี้กูไม่พลาดหรอกเรียบร้อยครับคุณผู้ชมไอ้รอบที่คุณผู้ชมคิดว่ามันจะไม่พลาดมันจะกิน stop loss คุณผู้ชมแล้วไอ้ที่แพ้อยู่ก่อนหน้านี้ของวันนี้มันจะแพ้ไปอีกแพ้ไปอีกแพ้ไปอีกนี่คือสภาพของคนไม่เต็มร้อยครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมจะมีความคิดอะไรแบบนี้ค่อนข้างบ่อยแต่ทุกวันนี้ผมจับตัวเองได้แล้วผมจะรีตัวเองให้ร้อยภายในวันนั้นแหละ นะครับก็คือจบเลยเอาตัวเองออกจากตลาดไปนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความคิดนี้บ่อยๆอ่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราแบบว่าเรามั่นใจเราจะโดนลูดคืนในรวดเดียวเราจะเสียโหลดไปเยอะเพราะแพ้ติดเราจะเคลียร์ตัวเองไม่หายจิตใจห่อเหี่ยวและสุดท้ายครับก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการเทรดหรือว่าเลิกเทรดไป1ปีอะไรแบบนี้เลยกรณีที่เราไม่เต็ม 100% นี่คือตัวอย่างของการฮิวให้เต็มร้อยครับผมเห็นไหมว่าฝั่งเนี้ย ผมที่เต็มร้อยเนี่ยผมก็จะมองว่าโอเคมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมที่ไม่เต็มร้อยผมจะรู้สึกแบบเสียดายเสียดายเสียดายอ่ะอย่าลืมนะครับผมว่าเราต้องรีตัวเองให้เต็มไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถ้าเรารี physical ไม่ได้เราไม่ยอมออกจากตลาดหรือว่าเราไม่ยอมออกกำลังกายในวันที่แบบว่า เอาตัวเองออกจากตลาดไปก่อนอะสิ่งที่คุณผู้ชมจะเป็นคือพอสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอะมันจะเกิดปัญหาเรื้อรังครับแทนที่จะเสียแค่นิดเดียวต้องให้หมดตัวถึงจะออก อันนี้คือคีย์สำคัญนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เสียนิดเดียวอ่ะไม่ออกก็คือแบบไม่ออกไปจากกราฟนะต้องหมดตัวถึงจะออกแบบนี้มันคือ XAU 888 นะครับที่ผมพูดถึงไปคลิปก่อนหน้านี้นี่เลยครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ